สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะครับผมนะ กับซีรีส์ของเราครับนะ ซีรีส์เก่าๆนะฮะ ประตูต้องเฮยนั่นเอง Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะ มาเจอกับนักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ ก็จะมาให้เจอกันครับทุกวันอังคารแบบนี้นะ สัปดาห์ไหนที่เป็นไทยเลสลิงมวยปล้ำไทย 2 ค่ายในสัปดาห์เดียวกันก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ มาคลิปนี้ครับผมนะก็เรียกว่านะ สัปดาห์2สัปดาห์ก่อนนู้นเนาะก็มีอีเวนต์ของทางท็อปโดโจไปนะครับผมนะ แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้ทันนะ ทันทำเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเอานะ เรียกว่าไอดอลนะของนักมวยปล้ำไทยนะมาเจอกันนะ แมตช์นี้ครับเป็นแมตช์กติกา Inferno Match นั่นเองนะ จับเผาไฟครับผมนะ ใครโดนเผาไฟก่อนก็แพ้พ่ายไปนะ ออกมาก่อนครับจากเซนต์หลุยส์มิสซูรีครับผมนะแรนดี้ออตัน นี่แรนดี้ออตันครับมาแล้ว ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่ารอฮะ รอดูนะว่าจะได้เข้าเรสเซิลเมเนียหรือเปล่า ถ้าเข้านี้เข้าไปเจอใครนะสำหรับแรนดี้ออตัน คือตอนแรกก็วางแผนไว้ว่าจะเจอกับเควินโอเวนส์นะฮะ แต่ว่าโอเว่นบาดเจ็บซะอย่างนั้นนะ ก็หายไวๆแล้วกันนะสำหรับเควินโอเวนส์นะครับ ส่วนแรนดี้ออตันนะผู้ที่ยังอยู่ก็ต้องอยู่กันต่อไปฮะ รอดูกันว่าจะเจอกับใคร เจอกับเซียโลหรือจะเจอกับนะนิกออดิสนะ GM ฝั่ง SmackDown นะนิกออดิสนะฮะ ก็ต้องรอดูกันนะสำหรับแรนดี้ออตัน อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นปี 2008 2008 2009 นะครับ เวอร์ชั่นหยิ่งผยองนะสำหรับแรนดี้ออตันนะครับผมนะ นี่วันนี้พี่แย้ของเราบอกฮะ ได้ข่าวว่านะ เด็กๆอยากดูงั้นเหรอฮะแรนดี้ออตันเนี่ย คือจริงๆนี่ถ้าไม่ติดว่าจอห์นซีนาได้แชมป์ ได้เป็นผู้ชนะ ECW ก็เราก็อยากเห็นที่จะนะแรนดี้ออตันเจอกับทางด้านของนะ โคดี้โรสหรือว่าเจอกับจอห์นซีนาเนี่ยแหละนะ คือจอห์นซีนาเจอกับทางด้านของแรนดี้ออตันเนี่ย แต่ว่าไม่มีฮะ มาแมตช์นี้ครับนะนี่ออกมาแล้วผู้ที่นะไอคอนครับผมนะ ไอดอลของเขาครับผมนะ วันนี้เขาอยากจะมาปล้ำแมตช์นี้เนี่ย แอบเอาท่าไม้ตายพี่เขามาใช้ซะหน่อยละกันนะ จากประเทศไทยครับส่งเข้าประกวดเจ้าของแชมป์ King of Thai Wrestling คนปัจจุบัน Prince Benny ปรินซ์เบนนี่ครับ ออกมาแล้วนี่ต้องมาเจอกับแรนดี้ออตันนะในแมตช์ Inferno Match ฮะ จะเป็นอย่างไรรอดูกันได้ครับ ประตูต้องเฮ้ยซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยเจอกับนักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำเต็มเพจได้นะ ก็จะให้มาเจอกันทุกวันอังคารแบบนี้นะครับผมนะ ฝากกดติดตามกันได้หน่อยช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ นี่ครับไป let's go กันเลยดีกว่า
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มานี่ครับผมนะเรนดี้ออตันครับกับปรินซ์เบนนี่นะ นี่ครับผมนะกติกา Inferno Match ครับ ใครโดนเผาไฟก็แพ้พ่ายไปนะ เรนดี้ออตันครับผมนะ มาบิด wrist lock กับปรินซ์เบนนี่ก่อน ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่างที่บอกไปครับนะ ก็ ทางสมาคมท็อปโดโจเพิ่งจะมีอีเวนต์ไปเมื่อช่วง 2 สัปดาห์ที่แล้วนะ เสียดายว่าเราไม่ได้มาทันในการโปรโมทนะครับผมนะ แต่ว่าใครที่แบบว่าอยากจะนะ เรียกว่าอยากทำความรู้จักกับนะแชมป์ King of Thai Wrestling คนนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับผมนะ ก็ฝากคลิปการสัมภาษณ์นะ Prince Benny นะครับของช่องพี่แซนเดมอนแมนมวยปล้ำกันไว้นะครับผมนะ เผื่อใครที่แบบว่าได้เปิดมุมมองวงการมวยปล้ำไทยกันอีกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมนะ ก็ไปติดตามรับชมคลิปนั้นกันได้นะครับผมนะ ก็เหมือนมีข่าวแว่วๆนะว่าพี่แซนบอกว่านะ เตรียมจะมี EP 2 นะ ก็รอดูรอติดตามกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ มาปรินซ์เบนนี่ครับผมนะ เจอกับแรนดี้ออตันผู้ที่ว่าเป็นไอดอลนะ จริงๆนี้ไอดอลของซีน่าไอดอลของปรินซ์เบนนี่นี่คือซีน่าไง แต่ว่า เขาบอกว่าเปิดมารอนี่ก็มีแรนดี้ออตันก็ถือว่าเป็นไอดอลอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ปรินซ์เบนนี่ก็เลยใช้ finisher จะเป็น PKO นะ Finishing Move นะ ก็เอามาจาก RKO เนี่ยแหละนะ Prince Benny Prince Benny Cutter มานี่อ้าวหลบได้แรนดี้ออตันโดนต่อยสักทีนึงก่อน มานี่จับบิด wrist lock มาก่อนสีบิดมาจับมาเป็น shin breaker ครับ เอาเข่าประสานกับเข่า เอาเข่ากระแทกอีกทีหนึ่งปรินซ์เบนนี่หลบได้ ปรินซ์เบนนี่โดนต่อยปรินซ์เบนนี่มาใส่ headlock ใส่แรนดี้ออตัน แรนดี้ออตันอย่างนั้นหรือจับมา body slam ลงไป ทิ้งศอกอีกสักทีหนึ่งปรินซ์เบนนี่หลบได้ เอ้ยแรนดี้ออตันหลบได้ <laughs> ขออภัย มานี่รวบหลังมาจัดการ Russian leg sweep ลงไปก่อน แมตช์นี้คือถ้าใครเล่นนะครับผมนะก็คือว่าต้องรอให้ไฟนะถึง 500 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็จับคู่ต่อสู้ลากนะ ลากไปจน เกือบถึงมุมแหละนะครับผมนะ แล้วก็จัดการที่จะจับโยนออกเนาะ นะครับผมเนาะ ก็ถ้า 500 องศาฟาเรนไฮต์จับโยนออกนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะทันทีนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมี finishing move นะครับผมนะ ไม่ต้องมีเกจ finisher ไม่ต้องมีเกจ signature ก็สามารถที่จะจับคู่ต่อสู้โยนออกไปได้ แต่ว่าต้องให้คู่ต่อสู้น่วมไปก่อนนะ5 องศา 500 องศาแล้วฮะ จังหวะนี้แรนดี้ออตัน แต่ว่าปรินซ์เบนนี่บอกไม่ยอม รู้สึกว่าแมตช์สุดท้ายที่มีการปล้ำ Inferno Match ก็แรนดี้ออตันเนี่ยแหละนะครับผมนะแรนดี้ออตันน่าจะเจอกับ The Fiend เบรไวแอดในช่วงโควิดเนาะนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ตอนนั้นนี่โดนเผาไฟด้วยมั้งนะสำหรับนะ The Fiend นะครับผมนะ มายังไงจังหวะนี้ต่อยต่อไม่ได้ มา แต่จริงๆนี่แมตช์นี้นี่เอาเข้าจริงๆนี่จะเป็นแมตช์ที่เป็นแมตช์ของเคนนะฮะ เคนนี่คือเรียกว่า Inferno Match นี่คือของคู่กันเลยนะสำหรับเคนนะครับผมนะ แต่ส่วนใหญ่นี่สถิตินี่คือแกไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะสำหรับนะ Inferno Match นะของเคนนะฮะ มานี่โดน Russian Leg Sweep ลงไปก่อน มาแรนดี้ออตันยังไงจังหวะนี้มานี่กระทืบสกัดจุดซะหน่อยละกันฮะนอนนอนตรงนี้แหละดีแล้ว กระทืบอีกทีหนึ่งยีเท้าใส่หัวครับแรนดี้ออตัน มาเอาเฮ้ยเตะจุดโทษเลยเฮ้ยจังหวะนี้ปาบเขาให้ครับโอ้โหแรนดี้ออตันเตะจุดโทษใส่ทางด้านของปรินซ์เบนนี่เลย แต่เบนนี่บอกยังไม่ยอม มาเบนนี่บอกยังไม่ยอมเว้ย มาจามศอกใส่หัวสักทีหนึ่งก่อนโอ้โห มี เตะจุดโทษแล้วเฮ้ยโอ้โหแมตช์นี้นี่มันช่าง โอ้ยร้อนร้อนเบนนี่บอกร้อนเว้ย หัวหน้าแก๊ง Revolution Squad ที่ตอนนี้นี่คือต้องบอกว่าเนื้อเรื่องก็น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า JU นะหนึ่งในสมาชิก Revolution Squad นี่หักหลังนะครับผมนะทีมนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า JU จะมาเจอกับ Prince Benny เพื่อชิงแชมป์หรือเปล่านะ ก็รอดูรอติดตามกันต่อไป นะส่วนเนื้อเรื่องอื่นๆนะครับผมนะก็จะมีไคจูนะเปลี่ยนแปลงหัวหน้าแก๊งนะเป็นวัสนะแล้วนะครับวัสนะบอกขอเคลมตัวเองเป็นหัวหน้าแก๊งซะหน่อยนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะ ปรินซ์เบนนี่ครับมายังไงต่อจะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกหรือเปล่านะครับผมนะ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งแชมป์นะในช่วงนะปี เดือน 2 เดือนที่เดือน 2 เดือนหน้านี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมนะ ก็ฝากวงการมวยปล้ำไทยกันไว้ด้วยกับทางสมาคมท็อปโดโจนะ Thailand Origin Pro Wrestling กันได้นะครับผมเนาะ มายังไงจังหวะนี้แรนดี้ออตันโดน Sling Blade ลงไปโดยปรินซ์เบนนี่ตื้ออีกสักที แรนดี้ออตันบอกอย่ามาฮะอย่ามายุ่งนะไอเด็กนี่มานี่เอาโดนเลย เทิร์ฟทัวร์ hurricanrana arm drag สักท่าหนึ่งเนี่ย มาจับเวียงมาเด้งมาหนึ่งเชือกจึ๊บหนึ่งทีจับไม่โดน แรนดี้ออตันยังไงโอ้ร้อนซะเหลือเกิน Inferno Match ฮะร้อนกว่านี้กับแดดเมืองไทยแล้วพูดเลยจับ hip toss ลงไปก่อนถ้าทุ่มข้ามสะโพก แรนดี้ออตัน เตะสักทีนึงก่อน ยังไงปรินซ์เบนนี่เตะอีกสักดอกครับนี่เล่นข้อพับเล่นข้อพับ นะต่อยไม่ได้แรนดี้ออตันต่อยคืนแรนดี้บอกต่อยอีกสักทีแรนดี้จะทำอะไรแยบไม่ได้ รวบมา โดนรวบมาจับมาใส่เป็น Russian leg sweep ลงไป ปรินซ์เบนนี่ไหวไหม เบนนี่ยังไหวอยู่นะ ยังไงเอาต่อยสักทีหนึ่งครับแรนดี้ออตันไม่ได้โดน dropkick ปัดทิ้ง ยังไงสีปรินซ์เบนนี่เตะ โดนเตะเดลแรนดี้เวียงมาจับมาเอาโดนฮะ belly to belly overhead suplex ลงไป ทิ้งศอกสักทีครับ มาจับมาใส่ fold over DDT โดยแรนดี้ออตัน เฮ้ยออตันบอกเอาไงดีวะฮะไอเด็กนี่มันไม่ยอมง่ายๆวะเฮ้ย เตะข้อพับโอ้เบนนี่บอกเตะนี่เตะแบบมวยไทยนะ มายังไงจังหวะนี้โดน clothesline กลับซะเลยครับแรนดี้ออตัน แรนดี้บอกว่าไม่ไหวแล้วเฮ้ย ก็เรสเซิลเมเนียปีนี้นี่จัดกันที่ลาสเวกัสนะครับผมนะเรสเซิลเมเนีย 41 นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าแรนดี้ออตันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะเจอกับใครนะ เพราะว่าคู่ต่อสู้ก่อนหน้านี้เป็นเควินโอเว่นนะ ก็ได้รับอาการบาดเจ็บเหมือนเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังตั้งแต่แมตช์ที่ปล้ำกับเควิน เรนโคดี้โรดนะครับผมนะช็อตการโดน Alabama Slam บันไดนะ ถ้านะครับตามรายงานของข่าวนะ ว่ากันแบบนั้นนะครับผมนะแต่ว่าก็ยังฝืนปล้ำในแมตช์ Elimination Chamber ที่เจอกับเพื่อนรักนะอย่างแซมิเซนนะครับผมนะ แต่ว่าท้ายที่สุดฮะก็เรียกว่าก็ไม่ไหวจริง ๆ แล้วแหละนะครับผมนะก็เลย ก็ต้องยอมที่จะเปลี่ยนนะ ยอมที่จะไปพักดีกว่านะ แล้วให้แรนดี้ออตันฮะเผชิญชะตากรรมว่ากูจะเจอกับใครต่อไปนะ Pele Kick ไม่โดน โอ้โหปรินซ์เบนนี่มาโดนลากศพขึ้นมาต่อยไม่ได้มา side headlock หนึ่งทีก่อนปรินซ์เบนนี่ เบนนี่บอกมา arm drag ลงไปครับ hip toss ทุ่มข้ามสะโพกแต่อย่าก่อนอย่าพึ่ง ยังไงปรินซ์เบนนี่ เบนนี่โดนรวบหลัง รวบหลังมาทำการ drop ไม่ได้ปัดทิ้งครับแรนดี้ออตัน ต่อยสักที มานี่เตะซะเลยละกันมา 1916 1916 ลงไปครับ โดยทางล่างของปรินซ์เบนนี่ มาพลิกศพมา มาขอเนี่ยมาได้เวลา PKO PKO ลงไปครับ โดยทางด้านของปรินซ์เบนนี่ มาปรินซ์เบนนี่บอกได้เวลาหรือยัง ทิ้งศอกอีกสักที ไม่ไอดอลมันต้องใส่ท่าเยอะๆหรือเปล่า ยังไงจังหวะนี้ใส่ PKO ไปรอบนึงแล้ว มาขออีกสักทีนะมา เออสงสัยจะไม่ไป สงสัยจะไม่เอาแล้วฮะ ไม่เอา PKO แล้วมา เตรียมลากศพดีกว่า ไป ไปไม่ไป แรนดี้ ไปไม่ไป แรนดี้ ไปไหม แรนดี้ ไปหรือเปล่า แรนดี้ ไป เรียบร้อยไหม เรียบร้อย โอ้โหปรินซ์เบนนี่บอก โอ้โห นี่ เฮ้ย การได้เผาไฟไอดอลได้เป็นอะไรที่ดี โอ้โห แมตช์นี้ โอ้ จบครับ เรียบร้อยเลยใส่ RKO ปุ๊บไปเลยครับผมนะ ไม่ใช่สิ PKO นะฮะ The winner this match Prince Benny นี่ครับ เจ้าของแชมป์ King of Thai Wrestling คนปัจจุบันครับ Prince Benny ครับ สามารถจับแรนดี้ออตันเผาไฟครับ และสามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ฮะ โอ้โอ้ย นักดับเพลิงฮะ ต้องมาพ่น โอ้ย ไฟไหม้ตูดแรนดี้ออตันนี่ เป็นไงล่ะฮะ เฮ้ยปรินซ์เบนนี่บอกไม่ดูไอดอลฉันนะ โอ้ดูดิเนี่ย โอ้โดนเผาไฟฮะ นอนหมอบกระแตตุ๋ยไปเลย ผู้ชนะในแมตช์นี้ครับปรินซ์เบนนี่นั่นเองนะ โอ้โห เรียกว่า โอ้ เหมือนจะโดนอัดเกือบทั้งแมตช์ฮะสำหรับปรินซ์เบนนี่นะ แต่ว่ามาใช้แรงเฮือกสุดท้ายครับ PKO เอาชนะไปได้นะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮ้ยนะฮะ Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะมาเจอกับนักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ ก็จะให้มาเจอกันทุกวันศุกร์ครับเวอร์ชัน Full Show ไม่ใช่สิ ทุกวันอังคารนะครับผมนะ สัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงครับมวยปล้ำไทย 2 ค่ายในคลิปเดียวกันก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม
ช่อง NatKhammin Gaming มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับในการสมัครสมาชิก คุณจะได้อีโมจิท้ายชื่อของคุณ จะมีสติกเกอร์แบบปั่นๆที่จะเป็นสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ และถ้าสมัครสมาชิกเป็นเวลานานอาจจะมีของสมนาคุณที่เป็นของเล็กๆน้อยๆของช่องให้กับคุณก็เป็นไปได้ สมัครสมาชิกกันได้สนับสนุนกันเพียงเดือนละ 35 บาทขอบคุณครับ